แต่เพื่อนพี่ไม่มาช่วยกันเหรอครับ ผมเห็นพี่มีเพื่อนมาด้วยกันอีก2คนไม่ใช่เหรอ วันนี้เขาไม่มาช่วยเหรอครับ
อ๋อเขาไม่ว่างอ่ะ ไปช่วยทาสีกับจัดบ้านอ่ะ
แล้ว พวกพี่ไม่ทำงานกันเหรอผมเห็นมาช่วยน้าแมวจัดบ้านทั้ง3คนเลย เป็นคนดีจังเลยเนาะ
พวกพี่ตกงาน ก็เลยว่างอ่ะ ว่าแต่กี้อ่ะมาอยู่กับโลบได้ไงอ่ะ
ก็ ไอ้โลบมันชวนอ่ะพี่ แล้วก่อนหน้านี้พี่ทำงานอะไรครับ
พี่เป็นผู้กำกับรายการทีวี แต่ว่ารายการเขาเลิกไปแล้ว นี่เดี๋ยวตากผ้าเสร็จไปหาอะไรกินกันไหมพี่เลี้ยงเองเป็นการตอบแทนกี้ด้วย หาอะไรเลยๆกินดีกว่า
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกพี่ ผมเกรงใจอ่ะ พี่ตกงานอยู่ไม่ใช่หรอ เก็บเงินไว้ดีกว่าพี่ผมไม่ค่อยอยากให้ฟุ่มเฟือยอ่ะ
แล้ว คนที่ชื่อซิกกี้นี่เขาเป็นยังไงอ่ะ
พี่กี้นะ พี่กี้เนี่ยเขาสุดยอดมากเลยนะพี่เขาเก่งมากเขาเข้าออกบ่อยจนรู้ทุกอย่างแล้ว รู้จักกับผู้คุมด้วยแล้วเวลามีปัญหาอะไรนะพี่เขาก็เป็นคนคอยจัดการให้เขาเป็นเหมือนที่พึ่งของทุกคนในนั้นเลย
แล้วตูนอ่ะ
พี่ตูนนะ เขาเงียบๆอะพี่ไม่ค่อยคุยกับใคร แต่ชีวิตเขาอะ น่าสงสารมากเลยนะ เขาไม่มีพ่อแม่ มีแค่ยายคนเดียว แล้วพี่ตูนเนี่ยเขาก็ รักยายมากด้วยแต่ว่ากลับบ้านไปอยู่กับยายไม่ได้พอออกมา เขาไม่อยากให้เพื่อนแถวบ้านน่ะรังเกียจยาย ลบก็เลยชวนมาอยู่ด้วย พี่ เหงื่อออกอะ เช็ดหน้าหน่อยปะ
เฮ้ย
ถูให้
เอ้ยไปเลยบอย
อืม แล้วนอกจากทาสีแล้วอะ ข้างในสถานพินิจเขาสอนอะไรบ้างอะ
หลายอย่างอ่ะ
หลายอย่างเลย
อืม
แล้ว หลายอย่างเนี่ย มีอะไรอีกอะ
ก็ มีหลายอย่างอ่ะ
หมายถึงหลายอย่างอะไรอะ
ก็ มีหลายอย่าง
หลายอย่างเลยเนาะ ไม่หลุดเลยนะไอ้ concept เนี้ย หลายอย่างเลยเนาะ
อืมหลายอย่างเลย
เออ แล้ว ก่อนหน้านี้พี่ทำรายการอะไรครับแล้ว ทำรายการนี่มันยากป่ะพี่แล้วเป็นผู้กำกับสนุกป่ะแล้วทำแล้วมันได้เงินเยอะป่ะพี่
ก่อนที่พี่จะตอบอะ พี่ขอถามอะไรอย่างดิ ที่ทำอยู่อะ คิดไหม ว่าจะทำให้คนอื่นเขาไม่สบายใจอะ
ที่ผมทำอยู่เหรอ พี่หมายถึงที่ผมตากผ้า หรือว่าที่ผมกำลังถามพี่อยู่
พี่หมายถึงที่มาอยู่กับโลบอะ ว่าจะไปสร้างความไม่สบายใจ หรือทำให้ใครเดือดร้อนอะไรแบบเนี้ย
ก็โลบมันชวนมาอยู่เองอะ น้องแมวเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ ถ้าจะมีคนไม่สบายใจแทนเนี่ย ผมก็ช่วยอะไรพี่ไม่ได้นะครับ ไม่ตากผ้าต่อพี่
สรุปแล้วอะ โลเปิดมากสุด
ตูนปิดกั้นสุด
ส่วนกี้ น่ากลัวสุด
ยังไงเฮีย
ทำตัว friendly ทำตัวเป็นนอบน้อม แต่จริงๆแล้วอ่ะแสดง คือหลอกถามอะไรอ่ะรู้หมด แล้วยังมาถามเฮียกลับอีกนะมาดูดความลับเฮียอีกอ่ะ แล้วที่สำคัญอ่ะมันด่าเฮียกลับเว้ย พูดแล้วโคตรขึ้นอ่ะขำอะไรวะ
ใจเย็นก่อนเฮีย
เออแต่จากที่มีคุยกับโลกมานะ กี้ก็น่ากลัวสุดจริงๆเป็นขาใหญ่ในสถานพินิจ ส่วนโลบอะไม่มีอะไร เด็กใสๆพอเครื่องติดนะก็ยิงยาวเล่าทั้งเรื่องตัวเองเรื่องกี้แล้วก็เรื่องตูน
เคสของตูน จากที่ลบเล่าให้เจมีฟัง กับการที่ผมตามประกบตูนมาวันนี้ พื้นฐานตูนดูไม่ได้เลวร้ายอะไรเลยนะ เป็นเด็กเงียบๆไม่ค่อยมั่นใจด้วยซ้ำไปอ่ะ ผมว่านะ น่าจะเกิดจากความพลาด ไม่ก็ตามเพื่อน
ส่วนโลบอะ ก็ไม่มีอะไรนะเป็นแค่เด็กกวนๆอะ ก็ ปกติอะทำตัวเท่ติดเพื่อนต้องการความสนใจต้องการเป็นที่ยอมรับบ้ายอแล้วก็เอาแต่ใจก็น่าจะเป็นเพราะว่าน้าแมวตามใจมาก แต่ที่น่าเป็นห่วง คือ ชื่นชมกีมากๆ
ตูนก็ด้วย ผมว่านะในบรรดาเด็ก3คนน่ะ ซิกกี้เป็นหัวหน้ากลุ่ม
แล้วถ้ากี้รู้อะ ว่าพวกเราแกล้งไปตีเนียนอะ กี้จะปั่นตูนกับโลบไหม
ระวังตัวไว้นะ อย่าไปพูดอะไรด้วยมาก ไอพี่สามคนเนี่ย มันแปลกๆไม่น่าไว้ใจเลย เราพูดอะไรไปบ้างอะ
ก็เรื่องทั่วๆไปอะพี่
เช่น
เขาก็ถามว่าตอนอยู่สถานพินิจเป็นไงทำผิดอะไรมาก็เล่าไปไม่เยอะหรอก
เล่าเรื่องพี่ด้วยหรือเปล่าอะ
อ๋อไม่พี่ส่วนมากลบก็เล่าแต่เรื่องตัวเองนั่นแหละแล้วก็เรื่องที่ว่าตอนนั้นเจอกันได้ไง แต่ลบว่าเอาจริงๆพี่สามคนนั้นเนี่ยเขาก็ดูไม่มีอะไรนะ
อย่าไว้ใจนะ ไอ้พวกที่มันดูเหมือนไม่มีอะไร น่าสงสัยที่สุดเลย ต่อจากเนี้ย ถ้ามีอะไรอ่ะ ให้รีบบอกพี่ เราจะได้ช่วยกันคิด และตัดสินใจเอง โอเคปะ
ผมว่าคราวหน้าเราใช้วิธีเดิมไม่ได้แล้วอะ
เฮียเห็นด้วยเลย คือถ้าเราตีซีกับเด็ก3คนนี้ไม่ได้ ก็ไม่มีทาง ที่เราจะได้คอนเทนต์ EP แรก คือแต่ก่อนน่ะ เด็กหรือว่าพ่อแม่ที่ต้องการความช่วยเหลือ ก็ติดต่อมาทางรายการเก่าเรา พอมิติดต่อไป ก็ยังจะพอได้รับความช่วยเหลืออยู่บ้าง
ใช่
แต่นี่มันอะไรอ่ะ โหมันชกลมชัดๆ
มีว่าปัญหามันอยู่ที่ โลบอะไม่ได้คิดว่าสิ่งที่เป็นอยู่ตอนเนี้ย มันสร้างความลำบากในการใช้ชีวิตเขา เขาคิดว่าเขาอยู่ได้ แล้วแม่กับพี่เม้งอะก็แค่กังวลมากไปเอง
สุดท้ายก็คือต้องวนกลับไปตอนแรก เราสามคนทำอะไรไม่ได้ ถ้าเด็กไม่ได้ให้ความร่วมมือ
เฮียว่ายังทำได้ เฮียจะกลับไปคุยกับพี่เม้งอีกรอบ